ค่าปฏิกรรมสงครามไม่ใช่เพียงการแก้แค้น แต่เป็นความพยายามที่จะเยียวยาความเสียหายอันมหาศาลที่เกิดขึ้น สิ่งแรก ๆ ที่ประเทศผู้แพ้ต้องชดใช้ คือการชดเชยทางการเงิน เงินจำนวนมหาศาลนี้มีไว้เพื่อฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานที่ถูกทำลาย ชดเชยความสูญเสียทางเศรษฐกิจ และบางครั้งก็จ่ายเป็นบำนาญให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสงคราม การชดใช้ยังรวมไปถึงการส่งมอบทรัพยากรหรือผลผลิต เช่น ถ่านหิน แร่ธาตุ หรือแม้กระทั่งเครื่องจักรอุตสาหกรรม สิ่งเหล่านี้ถูกมองว่าเป็นทรัพย์สินที่สามารถนำไปใช้ฟื้นฟูประเทศผู้ชนะ หรือเป็นการชดเชยในรูปแบบที่ไม่ใช่ตัวเงินโดยตรง ในบางกรณี ประเทศผู้แพ้อาจถูกจำกัดขนาดกองทัพ หรือการครอบครองอาวุธ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภัยคุกคามขึ้นอีกในอนาคต บางครั้งยังมีการคืนดินแดน หรือมอบดินแดน ส่วนที่เคยยึดครองไปก่อนหน้านี้คืน หรือแม้แต่ยกให้กับประเทศพี่ชนะ เพื่อเป็นการปรับเปลี่ยนพรมแดน และสร้างเสถียรภาพใหม่หลังสงคราม ค่าปฏิกรรมสงครามเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงตัวเลขหรือทรัพย์สิน แต่เป็นบทเรียนอันเจ็บปวดที่สะท้อนถึงราคาค่างวด และความพยายามที่จะสร้างสมดุลและความสงบสุข ในโลกที่เคยบอบช้ำจากไฟสงครามอันโหดร้าย